เผยเหตุผลที่โตโน่ ภาคินใส่สูทดำร่วมงานอาลัยแตงโม นิดา หลังมีข่าวเป็นของที่แตงโมซื้อให้ ที่แท้เป็นแบบนี้ เป็นภาพที่บีบหัวใจใครหลายคนเลยทีเดียว สำหรับกรณีที่โตโน่ ภาคิน หลั่งน้ำตากลางงานไว้อาลัยแตงโม นิดา อดีตภรรยาสาว หลังเห็นภาพและคลิปโมเมนต์ในวันวานของทั้งคู่มาเปิดในงานไว้อาลัย โดยเฉพาะคลิปที่สาวแตงโมร้องเพลงให้กับหนุ่มโตโน่ในวันเกิดของโตโน่ และยังมีภาพโตโน่สวมกอดให้กำลังใจกับเบิร์ตแฟนของแตงโมด้วย แต่งานนี้ก็มีเรื่องให้หลายคนต้องสงสัยหลังหนุ่มโตโน่ใส่เสื้อสูทสีดำมาร่วมงานอาลัย ซึ่งจริงๆแล้วทางผู้จัดงานได้ขอความร่วมมือผู้เข้าร่วมงาน แต่งกายด้วยชุดสีโทนสีขาว ชมพูและโอรส เพราะแตงโมชื่นชอบโทนสีนี้ ล่าสุดหนุ่มกรรชัย ซึ่งเป็นคนที่ไปร่วมงานในวันเดียวกัน และสวมกอดกับหนุ่มโตโน่ ก็ได้เปิดเผยผ่านรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์ ถึงเรื่องนี้ด้วยหลังจากที่มีกระแสข่าวออกมาว่า เสื้อสูทสีดำและสร้อยที่โตโน่ใส่มาร่วมงานนั้น เป็นของที่แตงโมซื้อให้ เมื่อครั้งที่ตอนทั้งคู่ยังคบหากัน แต่เมื่อสอบถามไปทางโตโน่แล้ว โดยผู้จัดการส่วนตัวของหนุ่มโตโน่เป็นคนชี้แจงว่า ไม่ใช่ ทั้งเสื้อและสร้อยเป็นสิ่งที่โตโน่ซื้อเอง ส่วนที่ใส่สีดำไป เพราะในมุมเขามองว่าสีดำคือการไว้อาลัย หนุ่มกรรชัยก็ได้บอกว่า ซึ่งจริงๆแล้วก็ไม่ได้ผิด เพราะตนได้คุยกับทีมงานที่จัดงานแล้ว ทุกคนจะใส่สีอะไรไปก็ได้ เพียงแต่สีที่กำหนดขอความร่วมมือนั้น เป็นสีที่แตงโมชอบ หนุ่มกรรชัยยังเผยว่าได้คุยกับหนุ่มโตโน่ เขาได้พูดบางสิ่งบางอย่างออกมา แต่ผมขอเก็บสิ่งที่เขาพูดไว้ก็แล้วกัน และเขาร้องไห้และเดินไปนั่งที่เดิม